ได้ความหมายว่าเกิดมาแล้วทำไมต้องมาป่วยอะไรมันต้องป่วยด้วยเหรอ ในความหมายของว่าทำไมมันต้องป่วยด้วยในนั้นน่ะ มันเลยนำไปสู่การความเข้าใจสร้างความเข้าใจแล้วไปเจอคนตายใช่ไหมอ๋อมันตายได้ด้วยเหรอ นำไปสู่การทำให้เกิดความเข้าใจในด้านสัจธรรมว่าแท้ที่จริงมนุษย์ไม่มีตัวตนอย่างนี้นี่เอง ใช่ไหม มันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตาย มันไม่มีตัวตนอย่างนี้นี่เอง จุดประสงค์ของพระองค์พระองค์ต้องการไปรู้ตรงเนี้ยอยากจะเข้าใจตรงเนี้ยแต่คำตอบที่มีอยู่ในเวลานั้นไม่สามารถตอบปัญหาของพระองค์พระองค์จึงแสวงหาด้วยพระองค์เอง เมื่อพระองค์เข้าใจความจริงแล้วเนี่ยพระองค์ก็ฝาก ธรรมะไว้บนโลกเนี่ยให้มนุษย์ได้เข้าใจ ชราธัมโมหิชลังอนัตติโตพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต ก็ สวดกันได้ทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย สมัยสวด สมัยไม่สวดก็ไม่รู้ใช่ไหมแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นพุทธเจ้าจึงบอกให้พวกเราได้เข้าใจและมองเห็นความเป็นธรรมดานี้ให้ได้ ถ้าเรามองเห็นความเป็นธรรมดาอย่างนี้ให้ได้ใจเราก็จะปกติ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นความเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านี้ใจเราก็ไม่ปกติผิดปกติไปเพราะเรามองว่ามันไม่ใช่ของธรรมดา ใช่ไหม แต่มนุษย์โลกให้ความสำคัญกับตัวตนที่ไม่มีตัวตนอย่างเนี้ยจึงไปหลงเป็นทุกข์กับตัวตนที่มันไม่มีตัวตนหลงทุกข์กับความแก่หลงทุกข์กับความเจ็บหลงทุกข์กับความตาย อย่างเงี้ย เขาบอกเอาถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่อันนี้ปกป้องกันด้วย ความเป็นมนุษยธรรม ทำได้แต่ว่า มีใครสามารถไม่ให้ตายได้มั่งเอา ดูแลกันปกป้องดู ช่วยเหลือกันใช่ไหมด้วยภาวะของมนุษยธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามนะแต่ถามจริงๆอะถึงที่สุดแล้วเนี่ยใครสามารถควบคุมได้ไม่ให้มีการตายเกิดขึ้น